สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ก่อนอื่นครับมาอัปเดตตัวเลข SPDR ก่อนก็ SPDR ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับ ล่าสุดถือครองสุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ตันครับผม ก็วันจันทร์นะครับ SPDR ก็ยังไม่เคลื่อนไหวอะไร แล้วก็มาดูกันที่ข่าวดีกว่าครับว่ามีข่าวอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ส่วนข่าวเนี้ยก็ในเมื่อคืนวันศุกร์ครับก็มีเรื่องของท่านคิมจองอิลนะครับได้ยิงขีปนาวุธทำให้ราคาทองเนี่ยดีดตัวในระยะสั้น แต่ก็มันก็เป็นเพียงปัจจัยระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาทองนะตอนนี้ก็รับรู้ข่าวนี้ไปแล้ว แล้วก็เริ่มซึมๆลงแล้วนะครับ ก็ข่าวนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมาย ก็เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบระยะยาวนะครับ ก็ติดตามตัวเลขสหรัฐดีกว่าครับ ก็คือวันศุกร์นี้ครับ Non-Farm จะออกอีกครั้งก็ติดตามดูกันดีๆ ครับผมข่าวก็มีเท่านี้ต่อมาเรามาดูที่ค่าเงินบาทกันบ้างครับ ค่าเงินบาทของเราเนี่ย เล่นกันอยู่ในโซนเดิมครับ ก็คือประมาณ สามสิบสามจุดสาม ถึง สามสิบสามจุดสี่ ครับ คือถ้าเบรก สามสิบสามจุดสาม ลงไปได้ก็อาจจะลงต่อไปอีก แต่ว่ามุมมองระยะยาวเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มแข็งค่านะครับ แต่ในระยะสั้นก็อาจจะมี rebound บ้างนะครับ เพราะว่าลงมาแรงเหมือนกันสำหรับค่าเงินบาท มีสิทธิ์อ่อนค่าในระยะสั้นนะครับ ครับส่วนกราฟทองระยะยาวเนี่ยก็ยังมุมมองเดิมครับเป็นขาขึ้นแล้วก็มองเป้า ในปีนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย นี่น่าจะไปถึงครับ แต่ก็คงต้องทดสอบกันที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ก่อนครับ บริเวณ high เดิม ซึ่งผมมองว่าเดือนนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นไปทดสอบได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องตามดูกันว่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ภายในเดือนนี้เลยไหมนะครับ ติดตามดูกันดีๆ เพราะฉะนั้นนักลงทุนระยะยาวที่ถืออยู่แล้วก็ถือต่อได้อย่างสบายใจครับ มีสิทธิ์ทำกำไรในราคาที่สูงขึ้นกว่านี้ได้ครับ ส่วนระยะสั้นเนี่ยสำหรับนักเก็งกำไรทั้งหลายก็ ผมมองว่าในวันนี้เนี่ยราคาทองมีสิทธิ์ที่จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่า วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวของคิมจองอิลเนี่ยมันเป็นปัจจัยระยะสั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นราคาทองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะย่อตัวลงมาได้ก่อนก่อนที่จะทำขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้รอซื้อบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ครับ ส่วนถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ลงมาเนี่ยก็มีบริเวณให้เก็บอีกบริเวณหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับ ส่วนแนวต้านตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าผมก็อย่างที่ผมแนะนำไปก็คือรอย่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ค่อยเข้าซื้อก็ได้ครับ ไปขายบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าจะ let profit run ต่อไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็ได้นะครับ ครับผมก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ